เคยมี slate เลยนะเนี่ย
น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหม
ไม่เคยไม่เนี่ยตั้งแต่ทำงานเป็นนักแสดงมาไม่เคยได้อย่างนี้อย่างเงี้ย
น่ารักไหม ใช่ไหมเอ
เลยใช่ไม่เคยมีอันนี้เลย
อ อ่ะปรบมือ นี่ครับ ตั้งอยู่ที่บ้าน ซึ่งนอกจาก เอ เอฟ แล้วนะฮะ แฟนๆเขามีของที่อยากมอบให้กับโอมเหมือนจริงๆเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นเดือนสำคัญหลายอย่างเนาะวันที่วันที่ สิบแปด ธันวาคมนี่วันอะไรนะ
เราคิดว่าเราจะบ้าเหรอ
สิบแปด ธันวาคมนี่วันอะไรนะ วันเกิดณนนท์นะฮะ
เนี่ยพี่มิ้นเรารวบอ่ะเรารวบอ่ะ
ไม่
เรารวบไปเลย
พวกเราไม่ได้ไปไทเป
คือคืออ่า
อ่าเราก็เลยขออนุญาตล่วงหน้า
อ่ะ อ่ะได้ครับได้
นะคะ
ครับผมอ้าววันนี้มี
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยถือว่าดีนะฮะไม่เซอร์ไพรส์อะไรเลยบอกกันตรงๆเลย
ใช่
นะฮะ
หรอมันต้องเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่อ่ะขอบคุณครับ
นี่
เอาไป
โอ้
อุ้ย
เลย
ของขวัญคล้ายๆกันเลยเนาะ
ของทะเลเหมือนกัน โอ้
ณนนท์ณนนท์เอามาเลยเงียบไปหน่อยกรี๊ดนานๆหน่อยเร็วโอ้ย เอามาถ่ายคู่กันเลยแล้วกัน นี่นะฮะ